เดี๋ยวนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาหาตกกระสูบป่าสักนะฮะที่ตกกระสูบมันก็มีหลายที่นะครับแต่ว่าที่นี่มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเรามีโอกาสเจอกระสูบไซโบนะไซโบนี่ก็ระดับสองโลเนี่ย
มีนักตกปลาอยู่คนหนึ่งนะ เดี๋ยวลองไปถามดูดีกว่า ได้ปลาอะไรไหมครับ ใหญ่ปะ โห โคตรหมาน อุ้ยอุ้ยโดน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 โอ้โหปืนเลยปืนเลย นี่ไงนี่ไง หืม เฮ้ยตื้อเว้ยหลักโลต้องมาแล้วเนี่ย มีปลาช่อนอยู่นะครับ โจ๊ะ นี่อันนี้เน้นละ โหเห็นไหมกัดกัดไม่โดน อยู่นี่เหยื่ออยู่นี่เพื่อน <laughs> นี่ไงเรียบร้อย ตัวไปสิครับตัวไปสิครับ
ไปลุยกัน อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าตู่นะครับก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วกับผมตุ้ม ที เอส เอฟ นะครับเช้านี้นะผมก็อยู่ที่ลพบุรีนะฮะเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะฮะก็มี เอฟ ซี นะครับทักถามเข้ามานะฮะอยากเห็นนะตุ้มมาตกกระสูบน้ำไหลหลายรอบแล้วนะวันนี้จัดให้ เอฟ ซี หน่อยนะฮะเดี๋ยวนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาหาตกกระสูบป่าสักนะฮะจริงๆที่ตกกระสูบมันก็มีหลายที่นะครับแต่ว่าที่นี่มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเรามีโอกาสเจอกระสูบไซโบนะไซโบนี่ก็ระดับสองโลเนี่ยขึ้นไปนะฮะไอไซส์โลเนี่ยก็มีโอกาสเจอ ได้เรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าไซส์สองเนี่ยที่นี่มีโอกาสเจอง่ายกว่านะก็เดี๋ยววันนี้ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆนะฮะมาตะลุยหมายแม่น้ำป่าสักชลสิทธิ์นะฮะ
ไปฝนก็ตกนะฮะแต่ก็ไม่ได้ว่าเม็ดใหญ่มากนะครับพอลุยได้อยู่ จะดูทางเข้าหมายนะฮะออกกำลังกายแต่เช้าอีกแล้ว น่าจะลงทางนี้นะอันนี้ผมก็ไม่ได้มานานเมื่อก่อนไม่ได้ลงขนาดนี้เมื่อก่อนนี้เป็นทางลงโล่งๆนะไม่มีป่านี่นะฮะโอเค นี่แหละหมายแรกของเรา แต่ที่เฝ้าดูก็ยังไม่เจอกระสูบขึ้นฝูงนะฮะ ไล่กันลูกปลา นี่เรามาเข้าหมายที่สองต่อนะครับก็เป็นหมายใกล้ๆกันแหละครับรถมาประมาณห้าร้อยเมตรแต่เมื่อกี้จุดที่เข้าไปนี่เงียบเลยนะไม่มีปลาชาร์จไม่มีอะไรเลยเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับอยากโดนกระสูบไซส์สองนะฮะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า จริงๆจุดนี้ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างน่าจะมีตัวนะถ้ามันจะมีตัวนะฮะ อ่าเพื่อนๆลองสังเกตตรงนั้นหน่อยไหมฮะมันเป็นแนวกระแสน้ำที่เป็นริ้วๆๆไปนะครับถ้าจะมีตัวนะปลามันจะออยู่ตรงฝั่งขวานะครับ เพราะนั้นจะเป็นจุดที่น้ำแรงแล้วปลามันจะขึ้นสวนน้ำไปกระสูบจะมารอดักตรงนี้ครับตรงน้ำนิ่งหน่อยๆเนี่ยนะฮะ มาสักหนึ่งแต้ม โอเค รู้เรื่อง เหงานะจ๊ะ อืม ทิ้งทวนอีกสักหนึ่งไม้ ไปครับเพื่อน ตีให้แหลกไม่แดกก็ย้ายหมายนะครับไปลุยหมายต่อไป ตอนนี้หมายที่ผมมานะครับก็เป็นอ่างมวกเหล็กนะครับก็อยู่ใกล้ๆตรงป่าสักนั่นแหละขับรถประมาณไม่ถึงสิบโลนะฮะจุดนี้ก็เป็น หมายเขาเรียกว่ามหาชนเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่ากระสูบเข้าดีนะเดี๋ยวผมจะลองมานวดดูหน่อยคันที่เอาลงมานี่ก็เป็นสองคันเลยนะฮะก็เป็นหกสิบสี่กับแปดสิบหกนะครับ Street King กับ Wing Runner นะฮะ ก็ Street King อันนี้ผมใช้เป็นเหยื่อ pencil นะครับเพราะว่าด้วยระยะทางที่ปลามันขึ้นค่อนข้างไกลนะฮะ เราก็นะจัดการเอา pencil นี่แหละส่วนคันนี้ก็ใส่เป็นสมิงเจ็ดกรัมถ้าเผื่อจังหวะกระสูบขึ้นก็ตีใส่ได้เหมือนกันนะฮะจะได้ไม่เสียโอกาส นี่ไงโดน ขึ้นจุ๊บเหยื่อครับตีใส่กัดเลย เรียบร้อยนะครับ แหมวิ่งเข้าป่าสักนี่เงียบเหงานะฮะมาโมกเหล็กนี่ได้เลย เชือบ อืม นี่ไงเรียบร้อย กัดสมิงเจ็ดกรัมนะครับอันนี้ท้ายผมใส่เป็นเบ็ด single hook ตัวเดียวนะฮะเพราะว่าเคยใส่สามทางสองตัวนะครับปล่อยหน้าดินทีไรนะไม่ค่อยไม่ค่อยได้กลับคืนสักทีนะฮะอันนี้ก็เลยใส่ตัวเดียวก็ลดโอกาสติดหินติดอะไรได้เยอะนะฮะ ไม่มีใหญ่ๆขึ้นมาไล่กัดลูกปงลูกปลาบ้างเลยนะฮะ ไป ย้ายดีกว่า เราไปหากระสูบโบโบ้กันดีกว่านะครับ เป้าหมายของผมก็อยากได้กระสูบไซส์ใหญ่ๆนะฮะ ถ้าเรามายืนเฝ้านี้ก็คงจะได้ไซส์ประมาณนี้แหละ ไปเราต้องไปผจญภัยต่อหากระสูบไซโบ นี่ไงโดน เรียบร้อย อ่าผมว่าแล้วมันต้องมีฝูงกระสูบอยู่ เห็นไหม สมิงสิงทุกปลาครับผม เจ็ดกรัมนะครับใส่ single hook เบ็ดเดียว นี่นะฮะ ถ้าสามทางนี่รับรอง <laughs> ได้ติด เพดานโลกแน่นอน อืมนี่ไงโดน เรียบร้อยกระสูบนะครับหมกตัวอยู่ในสาหร่ายนะฮะ เหมือนจะมีหลายตัวเลยนะครับเนี่ย หมา เรียบร้อยครับ มาซ่อนกันอยู่ตรงนี้เองนะโอ้โหน้องมีกัดอีกแล้วนะครับ นี่ครับท่าไม้ตายอย่างหนึ่งก้านคอ เจ อาร์ นะฮะ หมดรอบ เรียกไงเรียบร้อยโดน โดนการคอ เจ อาร์ เบ็ดเดี่ยวด้วย <laughs> ยังไงก็อยู่ ยังไงก็ไม่พลาดนี่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับเห็นมันกัดบนสาหร่ายดีนะครับผมก็เปลี่ยนเหยื่อนะครับจากสมิงเจ็ดกรัมนะครับกลายเป็นก้านคอ เจ อาร์ นะฮะ เบ็ดเดี่ยว สาม โอ นะครับ อยู่เลย นะ ตกง่ายกระสูบอะ ไป ผมว่าผมจะย้ายออกจากมวกเหล็กนะครับเพราะว่าในนี้นะครับไม่มีกระสูบไซโบที่ผมต้องการนะครับเจอเต็มที่ก็ฝ่ามือถ้าไล่ๆไปก็คงจะเจอไซส์นี้นะฮะผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเราจะไปไล่ตรงคลองมวกเหล็กแล้วก็วิ่งย้อนกลับไปนะฮะเราต้องตามหากระสูบไซโบให้ได้นะครับมาลองหมายจุดนี้หน่อยข้างหน้านี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็เป็นน้ำที่มาจากคลองมวกเหล็กนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นนู่นป่าสักแม่น้ำสองเส้นมาปะกันนะฮะแต่มีเหลี่ยมนี้น่าสนใจนะเหมือนมันเป็นช่องน้ำเนี่ยนะครับเราวิ่งเข้าไปตรงนู้นนะที่มันเป็นเหมือนแอ่งเล็กๆนะฮะเดี๋ยวลองตีเผื่อมีปลาช่อนนะฮะจัดเมคาไปเลยนะครับ อืมนี่ไงโอ้โหหลุด โอ้โหไปเข้ากิ่งไม้ใหญ่ด้วยแม่งตัวเป็นโลเลยอะ ปะโถ อืมเสียดายเลย โอ้เจอหมายปลาช่อนนะครับเพื่อนๆมีตัวหรือเปล่านี้เราไม่ทราบนะต้องลองเทสดูก่อนแต่ไม่มีรอยตีนะ ไม่มีรอยตีก็อ่ะมีลุ้น นี่ไงเรียบร้อย อยู่ อยู่ อยู่นี่วัดขึ้นมาเลย อยู่ โอ้ยช่อนไอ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 ช่อน นี่ วัดบินเลยนะครับเพื่อนๆเสร็จไรเดอร์นะฮะก็เห็นมันเป็นบ่อน้ำขังนะก็ไอช่องเมื่อกี้ที่เราตีมันก็มีตัวนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นช่องที่แบบเชื่อมต่อกันแต่ว่าทางน้ำมันขาดนะครับก็เลยเอ๊ะเดินเดินเดินเข้ามาเจอเป็นหมายแหนนะครับเดี๋ยวส่วนเจ้าช่อนตัวนี้นะครับเราก็นะส่งกลับแม่น้ำป่าสักไปเลย ไป บ่อนี้สงสัยจะไม่มี เฮ้ยมีว่ะเพื่อนๆมีมีมี เมื่อกี้วิ่งมาเลย โอเคมาเห็นตำแหน่งแล้วนะครับ มีปลาช่อนอยู่นะครับ โจ๊ะ นี่อันนี้เน้นละ โหเห็นไหมกัดกัดไม่โดน อยู่นี่เหยื่ออยู่นี่เพื่อน <laughs> นี่ไงเรียบร้อย ตัวไปสิครับตัวไปสิครับโอ้โห มาอีกแล้วครับผม เฮ้ยชาโอ้ย นี่ <laughs> ต้องอย่างนี้ โอ้โห มาเป็นไงช่อนมวกเหล็ก <laughs> เฮ้ยแต่ผมสงสัยด้วยตรงนี้มันเป็นหมายมหาชนเลยนะแบบที่ใครๆก็มาตกนะฮะแต่ว่าผมว่าคนส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่ได้มาเน้นปลาช่อนกันนะครับอาจจะมาเน้นตีกระสูบนะฮะ <laughs> เรียบร้อยนะฮะเสร็จผมเลยนะครับไรเดอร์จัดให้ผมบอกเลยปลาที่อยู่ในบ่อน้ำน้อยๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็พื้นที่ไม่ใหญ่นะฮะมีไม่กี่ตัวหรอกเพราะว่ามันน่าจะล่อลูกเหยื่อไปหมดแล้วนะฮะเลยทำให้มันมีขนาดได้ถึงขนาดนี้นะครับนะไซส์ขนาดนี้เลย วันนี้จะเป็นการย้ายปลานะฮะจากบ่อเล็กๆนะฮะไปลงสู่ป่าสักนะฮะเพราะว่าจะทิ้งไว้งี้เดี๋ยวก็น้ำหงน้ำแห้งก็เรียบร้อยนะฮะไม่เหลือ โอ้ย เหมือนจะเจอหมายเด็ดนะครับเมื่อกี้ผมไปยืนอยู่บนสะพานทางข้ามนะครับแล้วก็มองลงมานะครับเห็นเป็นช่องน้ำนะครับที่ไหลเข้าเชื่อมต่อกับป่าสักนะครับนี่ผมก็วนอยู่หลายรอบนะกว่าจะเจอทางเข้านะมันอยู่ข้างๆทางรถไฟนะฮะตอนแรกผมยืนอยู่บนสะพานนู่นนะไกลๆนะเรามองลงมาเห็นมันเป็นช่องน้ำนะแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำไหลนะฮะ นี่ลองผมไปมุดทางมาจนเจอทางเข้านะอ้าวนี่ไงมีน้ำไหลจริงด้วยเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะน้ำไหลเนี่ยไปออกนู่นเลยนะครับป่าสักเลยนะฮะไปเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่าปลายทางจะมีสิ่งที่เราตามหาอยู่หรือเปล่า ไป รุยกัน ไปลองดูจะมีปลามาออตรง ช่องน้ำไหลหรือเปล่า น้ำที่ไหลนี่ก็เป็นน้ำฝนมาจากอีกฟากนะครับแล้วไหลนี่ไปเชื่อมต่อกับป่าสักนะฮะผมว่าปลายทางเนี่ย โคตรน่าลุ้นเลย อ๋อมีนักตกปลาอยู่คนหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวลองไปถามดูดีกว่า ได้ปลาอะไรไหมครับ ใหญ่ปะ โห ไซโล
ได้หลายตัวแล้วครับเช้าได้ไปสองตัวกัดปลาเมื่อกี้
อ๋อ ไอตัวเนี้ยโล โลกว่าด้วย ไอโลต้นๆน่ะได้อยู่ อ่ะโคตรหมาน
ครั้งแรก
แล้วนึกไงมาลองเนี้ยพี่ เห็นเป็นช่องน้ำเหรอ
มา ใช่ครับผมเลยลองตีเล่นดู
ผมนี่ตอนแรกไปยืนอยู่ตรงนู้นมองลงมาเฮ้ยมันมีน้ำไหลนี่หว่าก็เลยจอดนี่เดินมาเลย
น้ำไหลเนี่ยครับผมจะกัดแถวๆนี้ผมตีไปแล้วก็ลากมามันจะกัดเนี่ย
แต่น่าจะต้องรอสักพักกว่าจะมีฝูงใหม่เข้าอ่ะ
ผมไปแล้วกลับปาจีนนะครับ
เอาเหรอฮะ กลับปาจีนเลยครับ
มาเล่นกับกับญาตินี่ครับ
อ๋อพี่คนเมื่อกี้ก็ได้ปลากลับไปแล้วนะครับแหมมาช้าไปนิดเดียวพี่ก็โซโล่ปลาแล้วนะครับก็หมายธรรมชาติใครเข้าก่อนได้ก่อนนะครับเป็นเรื่องปกติส่วนผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะลองนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับรอปลาใหม่เข้านะฮะเมื่อกี้พี่แกก็ได้ไปสักสามสี่ตัวก็มีไซส์ใหญ่ตัวด้วยนะฮะก็ คิดว่าน่าจะต้องรอฝูงใหม่ นี่ไงเรียบร้อย มาแล้วครับ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะมันนวด โดน <laughs> เรียบร้อยครับผมมาจนได้นะตอนแรกคิดว่าพี่คนนั้นจะสอยไปหมดแล้วนะฮะกัดเหยื่อนี่นะครับสมิงสิบสี่กรัมนะครับสีเงินสายฟ้านะฮะตีล้อขอบหญ้ากัดขึ้นมาเลยนะครับอันนี้เบ็ดผมก็เปลี่ยนเป็น single hook นะครับทิ้งไว้ท้ายตัวเดียวนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนก็ใส่สองตัวนะฮะถมแม่น้ำจนสูงเป็นเมตรสองเมตรหมดแล้วนะฮะตอนนี้ต้องเหลือตัวเดียวพอนะครับ มาเดี๋ยวลองหาแต้มต่อไป อยากโดนไซส์โลนะฮะ โอ้โห อุ้ยอุ้ยโดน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 โอ้โหปืนเลยปืนเลย นี่ไงนี่ไง อือกัดเบาๆแต่วิ่งโคตรแรงเลยนะครับ เฮ้ยใหญ่ว่ะตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอาแล้วโดนแล้วโดนแล้ว <laughs> เฮ้ยตื้อเว้ย หลักโลต้องมาแล้วเนี่ย หลักโลต้องมาหลักโลต้องมา หลักโลต้องมาสิครับ กัดเบาๆนะฮะโอ้โหแต่วิ่งนี่นะ วิ่งนี่เอาเรื่องเลยนะครับ วู้ มาสักทีนะฮะไอสูบไซโบนะครับผม เชี่ย โอ้ ในที่สุดนะครับผมก็ตามหากระสูบไซโบได้แล้วนะฮะ แหมแต่ว่าตัวนี้ มีร่องรอยการบาดเจ็บนะครับน่าจะเกิดจากการติดเชื้ออะไรสักอย่างนี่นะฮะตรงบริเวณ ด้านหลังของมันนะครับ นี่ครับเหยื่อที่กัดนะครับก็เป็นสมิงนะครับไซส์สิบสี่กรัมนะฮะแล้วก็เบ็ด single hook นะครับเบ็ดเดี่ยวนะครับกระสูบตัวนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่สามปอนด์นะครับสามปอนด์ก็ โลสามครึ่ง ในที่สุดผมก็ตามหากระสูบไซโบได้แล้วนะครับ โอเคอย่างน้อยก็ยังมานะหลังจากผ่านไปพันกว่าหมายนะครับในที่สุดผมก็ได้กระสูบไซโบแล้วฮะแต่ว่าจริงๆผมมาคาดหวังว่าผมอยากได้กระสูบสักไซส์สองโลนะฮะแต่ว่าไม่รู้ผมว่าอาจจะเป็นช่วงที่มันแบบว่าเริ่มที่จะพอมีน้ำนะฮะและจังหวะน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนนะครับผมคิดว่าน้ำไม่ดีนะฮะปลาเลยหายากนะครับมา ขอแวะตีตรงนี้สักหน่อยก่อนกลับนะฮะ เผื่อจะได้แต้มเพิ่มหน่อย อืม โอ้โห แหมไม่ใหญ่นะฮะ ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กนะฮะแต่ห้าวจัดเลย โอเค ไม่อยู่แล้วนะฮะ อ่ะตอนนี้ฝนก็ไล่มาแล้วนะครับ นู่นฝนอยู่ข้างหน้านู่นเลย หลังเสาไฟไกลๆนู่นนะฮะเอาเป็นว่าทริปนี้นะหอมปากหอมคอแล้ว ครบ นะปลาเล็กปลาใหญ่มาหมดนะครับ ฝนก็มาพอดีนะฮะไปเราก็ได้เวลา กลับบ้านกันจริงๆก็อยากจะอยู่ตกต่ออีกสักพักนะฮะแต่ว่าฝนมาอย่างนี้แล้วก็ไม่เสี่ยงดีกว่านะ <laughs> มีฟ้าผ่าด้วย ก็สุดท้ายนะครับผมก็ต้องฝากสินค้าของไทยสตรีทด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟ้าลั่นโลกันสมิงนะครับก้านคอไรเดอร์นะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ทำผลงานได้หลายตัวอยู่เหมือนกันนะวนใช้กันอยู่นะฮะมีก้านคอมี สมิงนะครับมีเมคานะครับ ก็สรุปกัดทุกอันนะครับ ก็สำหรับหมายนี้เดี๋ยวไว้มีโอกาสอาจจะกลับมาซ้ำอีกสักครั้งนะครับก็เดี๋ยวรอให้ฝนมันตกแบบหนักๆสักทีนะฮะแล้วเดี๋ยวคงกลับมาไล่ทีมาหากระสูบใหญ่นะฮะแล้วก็สุดท้ายนะผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมส่วนวันนี้ ราตรีสวัสดิ์